มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกด ถ่ายวิดีโอละลืมกด ก็เลยบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้ ก็เลยต้องมากินผลไม้กินข้าวแล้ว มามาจ้ากินบักทั่วกินผลไม้จ้า มาเด้อมาเด้อ กินแต่ผลไม้คือสิบ่อ้วนมั้งเนาะ บ่อ้วนดอก มันกำลังหาเห็ดกินข้าวแล้วถ่ายคลิปอย่างดี ลืมกด โอ้ยตายแล้ว เลยบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้ ต้องมากินผลไม้ กับบักถั่วอบ แทน อยากได้คลิป ลง ให้พี่น้องได้เบิ่ง จะว่ากันเด้อจ้า เพราะกินจิบกินข้าวลงไปตำแตงอย่างดีขนมจีนอย่างดีแต่ทายแล้วลืมกด ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมกดไหมพี่น้อง คักบ่บัดทีนี้ อันบ่แม่นบักทั่วดิบเด้อบักทั่วอบค่ะอบแล้วค่ะ อบสุกแล้ว ถ้ากินบักทั่วดิบก็ตดทั้งคืนนะเนาะ อบแล้วสุกแล้วจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ มาเพื่อนๆ มื้อนี้กินผลไม้แทนเด้ เดี๋ยวสิว่า กินแต่ข้าวหลาย ตอนแรกก็สิกินอีหยังนิดๆหน่อยๆกับพ่อ ตอนนี้มันบ่ายโมง บ่ายโมงสิครึ่งละจ้ะ มื้อนี้แดดดีดี แต่อากาศเย็น อันนี้ก็อ้วนเด้อกินหลาย จะถึงคริสต์มาสแล้ว เอากบเกาลัดมาอบกิน อุ่นๆเนาะมันหนาว เดี๋ยวมาอื่นก่อน เอาเกาลัดเอาเกาลัด อบใส่ตู้อบแล้วก็มานั่งกินอุ่นๆ เพราะอากาศมันเย็นนะกินของอุ่นๆ นี่ เดี๋ยวหัวเจ้าของใต้คลิปลงแล้วก็ลืมกด พี่น้องเอ้ย เฒ่าเนาะ มันเพิ่งเริ่มถ่ายพี่น้อง <laughs> ตำแตงอัน ถ่ายคลิปตำแตงอย่างดี ลืม สอนเบิ่งอยู่บ่ <laughs> ลืมกดคลิป กินมาเริ่มมาเริ่ม มื้ออื่นกัน อื่นก่อนตำใหม่ กินแต่ผลไม้มันก็อิ่มอยู่แล้วเนาะจ้ะ บอกใจเจ้าของว่าอิ่มอิ่มมันก็อิ่มเนาะ ถ้าบอกว่าหิวมันก็หิว นั่งกิน พายมือลูกหนึ่งอีหลี กินมาละพายลูกหนึ่งก่อน พี่น้อง กินให้มันเป็นตาแสบนี่คนจะเบิ่งเนาะ เบิ่งหลายๆเลย กินผลไม้บ่อ้วนเด้อ เอาละคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อชอบหลายๆก็แชร์ให้แน่ เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งแล้วสิ คลิปมันก็สิขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อนๆทุกๆคนขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่ง สวัสดีจ้า